สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ Guรีวิวนะครับก็จะมาทำผัดพริกแกงกากหมูนะครับคืออยากกินมานานแล้วนะครับ คือพอดีเมื่อกี้ผมเพิ่งเจียวกากหมูเสร็จนะครับอะไรเงี้ยครับทำเป็นแคปนะครับก็เลยแบ่งแบ่งไว้บ้างนะครับแล้วก็ นี่ครับน้ำมันน้ำมันนี้ก็คือน้ำมันที่เหลือจากการเจียวนะครับเอามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับง่ายๆเดี๋ยวทำตามไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผสมใช้อะไรบ้างก็ดูในคลิปนะครับดูให้จบนะครับแล้วก็ดูว่าก็จะรู้ว่าใช้อะไรบ้างนะครับก็ตอนแรกก็เปิดไฟอ่อนๆก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาพริกแกงลงไปรวนให้สุกนะครับ อืมพริกแกงก็ซื้อร้านพริกแกงใต้มานะครับซื้อพริกแกงเผ็ดแบบ พริกแกงเผ็ดแบบปั่นละเอียดนะฮะนี่ฮะ เราก็จะ คั่วพริกแกงเนี่ยโอ้ยน้ำมันกระเด็นนะฮะ เอาเอาให้มันสุกนะครับ คั่วให้มันสุกให้มันหอมเลยนะครับ ขยี้ขยี้ขยี้เข้าไปครับเพราะวันนี้เราจะทำผัดพริกแกงนะครับเราต้องเอาพริกแกงไปคลุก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 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำพริกแกงให้มันสุกก่อนนะฮะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจากตัวพริกแกงก็จะลงไปเองนะครับ เสร็จแล้วก็มาเตรียมเครื่องต่อไปนะครับเราจะใช้น้ำตาลปี๊บด้วยนะครับ เพราะว่าผัดพริกแกงกากหมูก็ต้องหวานๆนิดๆนะครับต้องมีความหวานด้วยนะ เปิดไฟก็กลางๆไว้ครับค่อนเบานะครับเดี๋ยวพริกแกงไหม้นะครับ เสร็จนะครับแล้วก็ผมจะใส่พริกน้ำตาลไป สักหน่อยให้ออกหวานนิดๆนะครับ นี่ครับสักปึกเล็กๆนะครับ อ่า โอเคครับ เครื่องปรุงเราก็ค่อยปรุงไปชิมไปนะครับเอารสชาติที่เราต้องการนะครับ มันสูตรมันไม่ได้ fix ตายตัวว่าคุณต้องทำแบบนี้แล้วมันจะอร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเราไม่ได้ fix ว่าต้องทำตามผมทุกอย่างนะอะไรเงี้ยคุณไปดัดแปลงเอาได้นะครับ ผัดไปเรื่อยให้น้ำตาลกับพริกแกงมันนัวเข้ากันนะครับแล้วก็ใส่ น้ำดื่ม นะครับลงไปสักนิดนึงนะครับ นิดเดียวประมาณแก้วเป๊กนะครับอ่าผมตวงเอาประมาณนี้นะครับก็ค่อยเติมไปครับ อันนี้ผมใส่ไปประมาณกะแล้วประมาณครึ่งแก้วเป๊กนะครับโอ้ยฉุนมากพริกเลยครับ เติมสักหน่อย เติมสักนิดนะครับตวงตวงเอานะครับ อย่าอย่าให้มัน เหนียวมากครับมันจะคลุกคลุกกับตัวกากหมูไม่ไม่ทั่วนะครับ เราต้องทำให้มันเยิ้มๆหน่อยครับ เนี่ยครับเยิ้มแล้วนะฮะ อ่าเราพริกแกงได้ประมาณขนาดนี้นะครับแล้วก็ดูก่อนว่าเยิ้มพอไหมนะครับชอบเยิ้มมากก็ใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะปรุงนะครับ ใส่น้ำปลาผมจะใส่ไม่เยอะนะครับนิดเดียวพอเพราะว่าตัวพริกแกงอาจจะเค็มอยู่แล้วนะครับนี่ฮะ ใส่ไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ ใส่พริกแกงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลนะครับน้ำตาลนี่คือน้ำตาลปี๊บนะครับมันจะหวานอีกแบบนึงแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายเพื่อตัดนะครับ ตัดรสหวานแบบแปลงแปลงของน้ำตาลปี๊บนะฮะแล้วก็ รสดีครับผงปรุงรสอะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะครับ ทำกับข้าวอย่าไปหวงเครื่องถ้าหวงเครื่องก็ไม่อร่อยนะครับ ใส่ใส่ไปครับกินได้ก็กินนะฮะ โอ้ยไหมครับพอเราเนี่ยเห็นไหมผมแบบลนไปเรื่อยๆครับมันจะไม่เหลวเลยฮะ มันจะไม่ค่อยเหลวแล้วมันจะเหนียวแล้วมันจะไม่ค่อยเหลวเท่าไหร่เดี๋ยวตอน เอาพริกแกงลงไปคลุกกับมันจะ ไม่ค่อยติดตัวพริกแกงนะครับ ขอจะเติมน้ำอีกสักนิดนึงนะครับ ถ้าชิมได้แล้วก็ชิมนะครับชิมไป ว่าพริกแกงเราได้หรือยังนะครับแล้วก็ผัดแค่ประมาณนี้นะครับ พริกแกงร้านนี้เค็มอะ ซื้อมาไม่เค็ม แต่พริกแกงกากหมูต้องออกหวานนะครับ เติมไปครับสูตรไม่ตายตัวนะครับไม่ต้อง feedback ตามผมนะครับแค่ดูเป็นตัวอย่างว่าผัดยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ความแซ่บมาแล้วครับ แค่พริกแกงก็เผ็ดแล้วเพื่อนนะ เพื่อนๆครับ แค่พริกแกงก็ซีดแล้วครับ ขยี้ขยี้น้ำตาลปี๊บนะครับขยี้ครับ ก็ขยี้นะครับ อ่าฮ่ามาแล้ว เราขยี้ขยี้เข้าไปนะครับสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดใส่เข้าไปเลย แล้วก็ถั่วฝักยาวโอ้โหมันเข้ากันเหลือเกินนะครับ ให้สุกครับผัดพวกนี้ให้หอมก่อนนะครับ ผัดของพวกนี้ให้สุกและหอมก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนยังมากลัวเพื่อนๆกลัวไม่สุกนะครับเติมน้ำต่อได้ครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เจือจางอะไรมากนะครับอ่ะผมเติมให้ดูเลยอ่ะ เติมค่อยๆเติมครับค่อยๆทำค่อยๆชิมครับไม่ต้องรีบครับ พอกลิ่นพริกแกงเห็นถั่วเริ่มจะสุกนะครับเราค่อยเอากากหมูที่เราซื้อมาหรือเจียวไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ เนี่ยเอาทิ้งไว้สักพักก่อนอ่าผมจะเอากากหมูใส่ลงไปแล้วนะครับ ทำง่ายๆครับไม่ยากครับ เคาะเคาะ เกลี่ยเกลี่ยนะครับ เสียดายพริกแกงถ้าเกลี่ยเกลี่ยก่อนช่วงนี้เขายากมาแพงนะ โอเคแล้ว ใส่สิ่งวัตถุดิบลงไปเลยโอ้โห กากหมูเต็มๆครับ กินกันแบบจุๆนะครับ ตอนเราคลุกกากหมูนะครับเราก็ปิดไฟเลยก็ได้ครับไม่ต้องใช้ความร้อนอะไรเยอะนะครับ เออขอโทษครับโอ้โหฉุนจริงๆ นะคนให้มันเข้ากันให้มันคลุกเคล้า ให้ทั่วกากหมูของเรานะครับ กรอบกรุบกรุบกรับกรับ นะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะมาจัดใส่จานกันนะครับตอนนี้ผมก็พยายาม คลุกพริกแกงให้ทั่วได้เยอะที่สุดนะครับ เราจะใช้ทัพพีสองทัพพีช่วยก็ได้นะครับหรือทัพพีเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านพระคุณทุกคนเลยนะครับ มีอะไรติดทิ้งได้นะครับทิ้งได้อะไรได้นะครับเราคุยกันได้สนุกสนานเหมือนเพื่อนกันคนหนึ่งนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ หอมหวานอร่อย มันต้องออกหวานนิดนึงนะครับเดี๋ยวช้อนชิมสักหน่อยนะฮะ โอเคครับ เยี่ยม เดี๋ยวมาตักใส่จานจัดจานสวยๆกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผัดพริกแกงกากหมูโอ้โหสีสวยน่ากินมากครับน่าทานจริงๆดูดิครับ นี่ครับกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องผมด้วยนะครับ Guรีวิวจะนำอาหารอร่อยๆยั่วๆนะครับมาทำให้กินในสไตล์บ้านๆนะครับทำง่ายๆนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายเตรียมของเตรียมอะไรเยอะนะครับเอาง่ายๆทำแบบบ้านๆกันเลยนะครับเหมือนจะทำกินที่บ้านเองเลยนะครับเหมือนเพื่อนมาทำให้ดูนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ